โอ้โห ญาญ่าอุรัสยาอัปเดตสร้างบ้านเขาใหญ่ มาเงียบๆ แต่อลังการสุดๆ ญาญ่าอุรัสยาอัปเดตบ้านเขาใหญ่ วิวหลักร้อยล้าน โอบล้อมด้วยธรรมชาติ มาเป็นรูปเป็นร่างแล้ว อลังการงานสร้างสุดๆไปเลยค่ะ นางเอกสาวซุปตาร์ญาญ่าอุรัสยา ต้องบอกว่าเธอรวยเข้าขั้นมหาเศรษฐีเลยทีเดียว แต่ในด้านของการใช้ชีวิต จะเห็นว่าเธอใช้ชีวิตได้อย่างเรียบง่ายมากๆ ก่อนหน้านี้ในโลกออนไลน์ ได้มีการแชร์ข้อมูลของญาญ่าว่าครอบครัวของเธอรวยมากๆ คุณพ่อเป็นนักธุรกิจเกี่ยวกับ Stock Exchange เธอมีคอนโดระดับเพนท์เฮาส์ย่านสุขุมวิทซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยระดับ luxury มาตั้งแต่เด็กๆแล้ว เท่านั้นยังไม่พอค่ะ เมื่อ 2 ปีที่แล้ว ญาญ่าเพิ่งซื้อบ้านที่นอร์เวย์ให้เป็นของขวัญคุณแม่ และซื้อบ้านที่พัทยาให้เป็นของขวัญคุณพ่อ และญาญ่าได้สร้างบ้านในฝันของตัวเองที่เขาใหญ่ เป็นบ้านพักตากอากาศหลังงามให้ครอบครัว ได้เดินทางไปพักผ่อนสูดอากาศดีๆ ต้องบอกว่าบ้านหลังนี้ก่อนที่จะก่อสร้าง ญาญ่าได้ลงภาพนอนดูวิวภูเขาสวยงาม โอบล้อมด้วยธรรมชาติสุดๆ เป็นวิวหลักร้อยล้านเลยทีเดียว ล่าสุดแม่ปลาได้ลงภาพอัปเดต บ้านเขาใหญ่ที่มีการก่อสร้างคืบหน้าไปมากใกล้จะเสร็จแล้ว บ้านมุงหลังคาเสร็จแล้ว ฉาบปูนบางส่วนแล้ว เห็นภาพบางส่วนแล้วบอกว่าอลังการงานสร้างมากๆ เหมือนบ้านในแถบยุโรปเลยก็ว่าได้ ขอขอบคุณภาพญาญ่าอุรัสยา ภาพและแหล่งข้อมูลข่าว สนุก.com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ